มาค่ะ lifestyle by somsa นะคะ somsa จะมาแนะแนวอะค่ะแนะแนวว่า วิธีเราต่อสายเสื้อในให้ลูกค้านะคะ คือลูกค้าบางทีไปแอปมาจากอะไรนะเขาเรียกอะ แอปมาจาก ในเพจนะคะแล้วทีนี้ ใส่แล้วมันหย่อนไปตึงไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ในเคสนี้คือเอาออกนะคะวิธีช่วยลูกค้านะคะ ลูกค้าก็จะ big size กว่า somsa หน่อยนึงอะค่ะ ดูจากน้ำหนักนะคะ คือสั่งมาตรงนี้ได้ค่ะ แต่ตรงนี้ไม่ได้ทีนี้ทั้งค่าเสริมนะคะ หา เสริมเยอะเหมือนกันนะคะดูข้างละ4 นิ้วข้างละ4 นิ้วเลยนะคะ ก็จะประมาณว่า แทรกผ้าอย่างนี้นะหาผ้านุ่มๆให้เขานะคะ ผ้าอย่าเอาผ้าที่แบบเป็นแบบโดนเนื้อแล้วไอ้สักๆไม่ใช่นะคะเอาผ้าที่แบบ ลื่นๆนะคะแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ รูปเนื้อผ้าก็สำคัญนะคะ แล้วก็ เอาออกถ้าเราเอาหลวมเขาก็มาเลื่อนตรงตะขอนี้ได้นะคะแล้วก่อนตัดทุกครั้งนะคะให้ดูว่าฝั่งนี้หงาย ฝั่งนี้คว่ำนะคะ สังเกตการต่อของ somsa นะคะสังเกตนะคะแล้วก็เอาไปอะแดปเอานะคะอันนี้จะออกเยอะหน่อยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ somsa ให้เอาผ้าที่ยืดหยุ่นที่ดีนะคะแล้วก็ ตะเข็บเป็นไปได้ก็ให้เรียบอย่างนี้นะคะวิธีซ่อนตะเข็บก็คือเย็บพับข้างในเหมือนหัวกางเกงอะค่ะที่ว่าไม่เห็นตะเข็บโชว์นะคะ เนี่ยค่ะเน้นนะคะผ้าที่เรียบนะคะอย่าเป็นผ้าที่แบบระคายเคืองนะคะอันนี้คือข้อคิด เนี่ยค่ะแล้วก็ใส่ตะขอเนี่ยกลับอย่ากลับด้านนะคะตะขอเสื้อในเรามันก็จะไปคล้องแล้วคุณผู้หญิงน่าจะรู้อะค่ะนี่คือการเอาออกของ somsa นะคะวิธีช่วยคุณผู้หญิง ที่ได้ไอ อันนี้มาไม่อันนี้จะออกน้อยค่ะเพราะว่าตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นหน่อยนึงแต่เจ้าของเดียวกันค่ะเห็นไหมคะถ้า เนี่ยค่ะอันนี้คือใส่ได้แต่ตึงนะคะ somsa ช่วยเขานิ้วครึ่งค่ะนิ้วครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ หาผ้าที่ไม่ระคายเคืองแล้ว เป็นไปได้ก็ซ่อนตะเข็บนะคะ ตะเข็บจะไม่โผล่นะคะ แล้วใส่ไอ้ตัวเนี้ยกลับคืนให้ไอ้นี่ด้วยนะคะ ให้ถูกข้างด้วยนะคะ หรือถ้าเราก่อนที่จะตัดแล้วมาต่อ เราก็มาร์กว่าฝั่งนี้หงายไปข้างหน้าข้างหลัง นะคะ เดี๋ยวช่างซ่า นี่ก่อน วิธีใส่อะค่ะ ให้สังเกตตัวนี้ก็แล้วกัน นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนกัน นะคะ สังเกตนะคะ และทีนี้วิธีเอาผ้าของพนักงานเข้าขานะคะ เวลาพนักงานได้ผ้า ใหญ่มาค่ะ ผ้าที่ขาใหญ่ๆอะค่ะ ทีนี้เราสิ่งที่เราควรคำนึงวิธีเอาขาเข้าให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นในลักษณะ เราอย่าเอาเข้าเป็นกระบอกเป็นเดฟเล็กๆนะคะ ให้เป็นกระบอกเล็กๆ ก็ดูที่หุ่นลูกค้าอีกทีนึงอะค่ะ ต้องไว้รูปทรงให้เป็นกระบอกเล็กนะคะ ไม่ใช่เดฟนะคะ ถ้าหมายถึงผ้าพนักงานนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้9นิ้ว เราเอาเข้า7นิ้วนะคะ อันนี้คือขาไทยเอเชียค่ะ จะขาเล็กๆอะค่ะ นะคะ แต่ถ้า โซนยุโรปก็จะเป็นเข้ามา12ก็ให้เหลือ9เหลือ8อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ วิธีข้อคิดวิธีการทำกางเกงของ เกงของพวกพนักงานนะคะ เราจะไม่เดฟนะคะ เราจะเป็นกระบอกเล็กนะคะ อันนี้คือข้อคิดนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to next clip นะคะ